กราบสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ บนนะครับบนให้หลักสองลองให้หลักแปดนะครับ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก ลองนะครับ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด หก ล่างนะครับ เด่นให้หลักห้าลองให้หลักสามนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สี่ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า ห้า อีกรอบนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม สิบหก กันยาหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ สองตัวตรงๆนะครับ ชอบก็จัดไปนะครับ สองตัวตรงๆนะครับ สาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่ สาม สาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่ สาม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวตรงๆนะครับ ชอบก็จัดไปนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกสี่นะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับ แบ่งปันฟรีๆนะครับ ให้มานะครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวบนตรงๆนะครับ แบ่งปันฟรีนะครับ กันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก กันยาหกสี่นี้นะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชม โชคดีมีโชค ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวย ทุกทุกท่าน รวยทุกทุกคน งวดนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ